ปู ไปรยา เผยเสี้ยววินาทีที่เคยคิดสั้น จากปมโดนถล่มด่า เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงไทยที่พยายามอย่างหนักผ่านตัวไปแคสงานในต่างประเทศสำหรับปูขีดกลางไปรยา สวนดอกไม้ ล่าสุดบินกลับมาไทย พร้อมเปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตที่ตนเองเคยคิดสั้น โดยปูเผยเล่าเรื่องราวนี้ผ่านรายการสามแซ่บ ปูบอกว่าเราเปิดโทรศัพท์ทุกครั้ง มีแต่ความเกลียดชัง มีแต่ความโกรธ แล้วชีวิตตัวเองมันล้มอยู่แล้ว แล้วจำได้เลยแบบ คือคิดสั้นมากจริงๆตอนนั้น ปูเข้าใจเลยคนคิดสั้น เสี้ยววินาทีจริงๆ แต่ถ้าผ่านเสี้ยววินาทีนั้นได้ คือเป็นเสี้ยววินาทีจริงๆที่คนตัดสินใจว่าจะไป แต่ตอนนั้นดีมากที่มีเพื่อนดี เพื่อนบอกมันไม่คุ้ม จากเหตุการณ์นั้นปูเลยตัดสินใจว่าถึงคุณไม่ชอบเรา เราก็อยู่ได้ ก็กลายเป็นว่าเข้าใจแล้วทำไมต้องผ่านบทเรียนนี้ เพราะว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เขาก็อยากบอกเราว่าเลิกแคร์ว่าคนอื่นคิดอะไร และมีความสุขกับตัวเองสักที